แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่170รำคาญอย่างไร้สิ่งใดเทียบได้ กู้จิงหยวนที่อยู่ในห้องหนังสือชะงักไปครู่หนึ่งแล้วเดินออกมา มองซ่งสือชูด้วยสายตาเรียบนิ่ง ประลองกันหรือ ซ่งสือชูพยักหน้าแล้ววิ่งออกไปด้านนอก กู้จิงหยวนสะบัดแขนเสื้อแล้วตามออกไป เมื่อเสี่ยวไปที่ขดอยู่ตรงมุมกำแพงได้ยินเสียงก็ลุกขึ้นมาดู พอแน่ใจว่าไม่ใช่คนนอกก็หลับตาลงอีกครั้ง หลังจากที่ซ่งสือชูกระโจนออกนอกกำแพงก็ตรงขึ้นเขาไป ถึงจะส่งเสียงดังบนเขาก็ไม่เป็นการรบกวนคนในหมู่บ้าน ใต้แสงจันทร์เงาของทั้งสองคนไล่ตามกันไป สุดท้ายก็หยุดลงบนเนินเขาที่รกร้างแห่งหนึ่ง ซ่งสือชูหยิบท่อนไม้ขึ้นมามั่วๆ กู้จิงหยวนก็เลียนแบบนางหยิบท่อนไม้ขึ้นมาท่อนหนึ่งเช่นกัน ทั้งสองต่อสู้กันภายใต้แสงจันทร์ ยิ่งประมือกันไปเรื่อยๆกู้จิงหยวนก็ยิ่งตกใจสตรีคนนี้พัฒนาเร็วเกินไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเขาโครงกระดูกก็ธรรมดามาก แต่ตอนนี้พอมาสู้กับเขาแล้วกลับไม่ตกเป็นรองเลยสักนิด อัจฉริยะหรือว่าบังเอิญ ผ่านไปแต่ละกระบวนท่า เสียงกระทบกันของท่อนไม้ง่ายๆนั้นดังแหวกอากาศ ราวกับกำลังปิดกั้นขัดขวางแสงที่สาดส่องลงมาจากดวงจันทร์จนมิด ในภูเขามีเสียงหอนของหมาป่าดังมา ซ่งสือชูที่เหงื่อออกก็หยุดลงแล้วค่อยๆปรับลมหายใจ กู้จิงหยวนเดินไปข้างกายซ่งสือยื่นมือมาจับข้อมือของนางเอาไว้แล้วคลำตั้งแต่ต้นแขนยันต้นขา น่องและกระดูกสันหลังตรงเอวไม่ว่าจะมองอย่างไรท่าทางนี้ก็ดูไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ซ่งสือชูจ้องกู้จิงหยวนแล้วเอ่ยกระเซ้าว่า เจ้าทำอะไรคลำข้าแล้วต้องรับผิดชอบนะ มือที่กำลังคลำกระดูกอยู่นั้นหยุดลงทันใด แววตาของกู้จิงหยวนวูบไหวเอ่ยเสียงเบาว่าได้ หืมซ่งสือชูนึกว่าตนหลอนไปเอง เจ้าพูดว่าอะไรนะ พูดอีกที จ้องมองกู้จิงหยวนด้วยสีหน้าตกใจ กู้จิงหยวนเงียบไปสักพักเพิ่งคิดจะอ้าปาก ซ่งสือชูที่เดิมทียังคาดหวังอยู่บ้างแต่พอนึกถึงว่าบุรุษในสมัยนี้มักจะแต่งงานมีภรรยา 3-4 คนเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนกู้จิงหยวนนั้นงานเขียนก็ดีต่อสู้ก็เก่งซ้ำหน้าตาก็ยังดีอีก คนเช่นนี้ไม่ว่าจะเอาไปวางไว้ที่ใดก็มักจะเป็นจุดสนใจอยู่เสมอ คนเช่นนี้ถึงจะมีเสน่ห์แต่แล้วหลังจากนั้นล่ะไม่ว่าจะปัจจุบันนี้หรือในอนาคต สตรีที่บุรุษชอบไม่เคยเปลี่ยนก็คือสตรีที่อ่อนเยาว์สวยสคราน และมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนางฟังผิดไปเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เป็นโหมดยากทั้งนั้น ชีวิตที่ชนบทก็สะดวกสบายอยู่แล้วเหตุใดต้องอยากท้าทายโหมดยากด้วย ซ่งสือชูเพียงแค่คิดเฉยๆจากนั้นก็รีบโบกมือ พวกเรารู้จักกันมานานเพียงนี้แล้ว เจ้าก็อย่าล้อเล่นเลยไปเถอะกลับกันเถอะ ซ่งสือชูเดินนำหน้าไปกู้จิงหยวนยังยืนอยู่ที่เดิม เงยหน้ามองดวงจันทร์บนฟ้าแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆหญิงผู้นั้นไม่ได้ฟังไม่ชัดหรอกแต่แค่ไม่กล้าเท่านั้นนางไม่เชื่อใจเขามากพอ เรื่องเช่นนี้ต้องใช้เวลาหากรู้จักกันมากพอทุกอย่างก็จะลื่นไหลไปตามธรรมชาติเอง แน่นอน แต่หากมีคนที่มาแทรกแซงเช่นฉีเซิงก็คงต้องหาทางกำจัดออกไป กู้จิงหยวนหัวเราะขบขันเบาๆซ่งสือชูที่เดินอยู่ข้างหน้าหันกลับมาทันที และเห็นรอยยิ้มบนหน้ากู้จิงหยวนพอดี ถึงบนหน้าเขาจะยังมีน้ำยาที่ทาอยู่ทำให้สีผิวดูไม่ค่อยดีสักเท่าไรแต่รอยยิ้มตรงมุมปากนั่น ก็ยังทำให้คนใจสั่นอยู่ดี ซ่งสือชูส่ายหน้าตอนเดินลงเขานางเร่งความเร็วมากขึ้นกว่าเดิม พอกลับถึงเรือนทั้งลานยังคงเงียบสงบข้างในไม่มีเงาของผู้คน มีเพียงเสี่ยวไปที่หรี่ตาลงเล็กน้อยซ่งสือชูเดินกลับห้องตัวเองไปนอนบนเตียง ทันทีที่หลับตาลงคำพูดของกู้จิงหยวนก็ผุดขึ้นมา ได้ ได้ ได้ก็บ้าแล้ว นางพลิกตัวแล้วนอนต่อ เป็นอีกวันหนึ่งที่ซ่งสือชูเดินทางเข้าเมือง ป้ายของร้านหม้อไฟทำเสร็จแล้วและแขวนไว้บนประตูแล้ว การต่อเติมภายในยังคงดำเนินต่อไปในยุคนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยมือหมด จึงทำให้ใช้เวลาในการซ่อมแซมค่อนข้างนาน ขณะนั้นเองมีคนผู้หนึ่งเดินออกมาจากโรงเตี๊ยมอวินไหลด้วยชุดหลงจู้ สวมชุดสีหมึกทั้งตัวพุงที่ทำให้ดูมีฐานะนั้นยื่นออกมาเล็กน้อย เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าซ่งสือชู เท่าแก่เนี้ยซ่งของร้านเค้กใช่หรือไม่ ใช่แล้วเจ้าเป็นผู้ใด ซ่งสือชูหันหน้าไปสายตาหยุดลงที่พุงของหลงจู้สักพักแล้วเลื่อนขึ้นบนต่อ ผมยังเยอะอยู่ยังไม่ได้หัวล้านสายตานางกลับเสียดายเล็กน้อย หลงจู้โรงเตี๊ยมอวินไหลแซ่อินเท่าแก่เนี้ยซ่งเรียกข้าว่าหลงจู้อินก็ได้ อินผิงกล่าวพลางมองดูร้านข้างหลังซ่งสือชูแล้วถามลองเชิงว่า เท่าแก่เนี้ยซ่งจะทำการค้าขายอะไรหรืออลังการจริงๆสร้างทีก็สร้าง3ชั้นเลย ของกิน ซ่งสือชูกล่าว หลงจู้อินมองป้ายแล้วยิ้มพลางเอ่ยด้วยมารยาทว่า อวยพรให้เจ้าร่ำรวยล่วงหน้าเลยแล้วกัน ขอให้มีลูกค้าเยอะๆขอบใจ ซ่งสือชูรู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นมีสีหน้าประหลาดนัก เห็นแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ จึงทำตัวเย็นชายิ่งขึ้น หลงจู้อินยิ้มแล้วเดินไปทางโรงเตี๊ยมหวินไหล ขอทานที่นอนอยู่ข้างโรงเตี๊ยมอวินไหลแค่จมูก แล้วมองมาทางซ่งสือชูที่ยืนอยู่ตรงข้าม จากนั้นก็หันไปมองหลงจู้อินถามเสียงเบา ว่ากันว่าเท่าแก่เนี้ยซ่งของร้านเค้กงดงามดุจบุปผา มองไกลๆก็ไม่เลวเลยนะหลงจู้อินว่าใช่หรือไม่ อินผิงสะบัดแขนเสื้อแล้วโยนเงินออกไปไปเจ้าไปไกลๆเลยอย่ามายุ่ง ขอทานหัวเราะออกมาแล้วย้ายไปในที่ที่แสงอาทิตย์สามารถส่องถึง หลับตาลงแล้วคลำเงินในมือเล่นพร้อมหลุดยิ้มออกมาคนผู้นี้คือโจอานไม่ใช่หรือ ถึงจะตกอับจนกลายเป็นขอทานแต่ก็ยังมีสิ่งที่ตนเองยังยืนหยัดอยู่ เหตุใดทุกคนถึงยังใช้ชีวิตร่ำรวยได้แต่ว่าเขากลับต้องเป็นขอทานวันวันหนึ่งแค่จะอิ่มท้องยังยากเลย หากไม่ใช่เพราะเขาตาถึงและปากหวานก็คงจะรอดจากหน้าหนาวที่ผ่านมาไม่ได้ มีชีวิตของผู้ใดบ้างที่ราบรื่นตลอดเขาจะรอวันที่ถึงคราวซวยของสตรีคนนั้น ส่วนอินผิงที่ยืนมองลงมาจากชั้นสองปลายตามองมาลงมาครั้งหนึ่ง และจ้องมองแผ่นหลังของซ่งสือชูอีกครั้ง ว่ากันว่าช่วงนี้คุณชายใหญ่ที่มาจากเมืองหลวงจะมาตรวจสอบบัญชี บัญชีมีปัญหาหรือไม่นั่นย่อมแน่นอนอยู่แล้วว่ามีปัญหา แต่ว่าหากดูแลคนที่มาตรวจสอบบัญชีได้ดี เช่นนั้นจากที่มีปัญหาก็อาจกลายเป็นไม่มีปัญหาก็ได้ คนในใต้หล้านี้จะมีคนที่อยากหาเรื่องให้วุ่นวายมากเพียงใดกันเชียว เขาแค่ดูแลจัดการคนให้ดีก็ได้แล้วให้คุณชายใหญ่ปิดตาข้างหนึ่ง หลังจากที่คุณชายใหญ่กลับไปที่นี่ก็จะยังเป็นถิ่นของเขาอยู่ เดิมทียังอยากหาคนจากหอนางโลมมาดูแล แต่ว่าสตรีจากหอนางโลมของเมืองถงนั้นมีดีแค่ภายนอก ภายในนั้นไม่ได้เก่งกาจเท่าสถานที่ใหญ่ๆที่อื่น คุณชายใหญ่อาจไม่ชอบก็ได้ หาคนที่ดีๆแทนดีกว่า เพราะคุณชายที่ร่ำรวยส่วนใหญ่ล้วนชอบเที่ยวเตร่ บางคนก็ชอบสตรีดีๆที่แต่งงานแล้วพวกนั้นเป็นพิเศษ ส่วนเหตุใดถึงได้เล็งเท่าแก่เนี้ยซ่ง นั่นก็เป็นเพราะขอทานใต้โรงเตี๊ยมคนนั้นเป็นคนออกอุบายให้อย่างไรล่ะ ร้านเค้กขายดีเพียงนี้ของส่วนใหญ่ก็หาจากข้างนอกไม่ได้ หากส่งคนที่มีความสามารถในการหาเงินไปให้คุณชายใหญ่แล้วก็ คุณชายใหญ่ผู้นั้นจะต้องเห็นว่าเป็นคนเก่งกาจแน่นอน ไม่แน่อาจได้ย้ายไปยังเมืองหลวงเพราะเหตุนี้ด้วยซ้ำและได้ไปเป็นหลงจู้ฝั่งเมืองหลวงด้วย เมืองหลวง ผู้ใดจะไม่อยากไปกันล่ะ ส่วนความคิดของสตรีด้านนอกนั้น ถึงจะรู้จักกับเฉินฮูหยินแล้วจะอย่างไร คุณชายหวังที่มาจากเมืองหลวงเป็นหลานชายของพระชายาองค์จิง บุตรชายนอกสมรสของแม่ทัพเทพสังหาร สายตาของอินผิงกำลังมองซ่งสือชูอยู่ในใจก็เริ่มร้อนรุ่มมากขึ้นเรื่อยๆรูปโฉมงดงามยิ่งเหตุใดหลายปีก่อนหน้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ซ่งสือชูที่ยืนอยู่บนถนนขมวดคิ้ว สายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้ายเบื้องหลังจับจ้องอยู่บนตัวนางช่างน่ารำคาญเสียจริง แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่171หมอเทวดาปลอม หันหลังไปสบเข้ากับสายตาของอินผิงจากชั้นสอง สัญชาตญาณของซ่งสือชูสัมผัสถึงความรู้สึกวิววิวที่ถูกจ้องมอง นางรีตาลงความรู้สึกเหมือนจะถูกคนกลั่นแกล้งถาโถมเข้ามา เท่าแก่เนี้ยซ่งมีที่ใดไม่ถูกหรือ คนงานที่กำลังต่อเติมหน้าร้านอยู่พอเห็นว่าแววตาของซ่งสือชูเปลี่ยนไปจึงเข้ามาถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ซ่งสือชูโบกมือ ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้า เช่นนั้นก็ดีๆ คนงานเช็ดเหงื่อบนหน้าผากออกเขากลัวจริงๆว่าจะมีปัญหาอะไร ซ่งสือชูหันกลับไปมองโรงเตี๊ยมอวินไหลที่อยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ดีๆก็หัวเราะออกมาการทำการค้าย่อมไม่มีช่วงเวลาใดที่จะราบรื่นไปหมด หากไม่ใช่ฝั่งนี้ได้เปรียบก็คือฝ่ายตรงข้ามที่ได้เปรียบ ทว่าอย่าได้กลัวไป แม้แต่ร้านเค้กยังผ่านมาได้รสชาติของหม้อไฟจะต้องมีคนติดใจมากกว่าแน่นอน ถ้าผ่านไม่ไปไม่ได้เช่นนั้นก็คงพูดยากแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตนก็อยู่นิ่งๆของตนนี่เป็นคติอย่างหนึ่ง ซ่งสือชูยกเก้าอี้จากข้างในออกมาแล้วนั่งลง กลายเป็นผู้คุมงานคนหนึ่งที่นั่งสั่งเพียงอย่างเดียวไม่ต้องลงมือทำ พอถึงยามเที่ยงซ่งสือชูก็สหาร้านร้านหนึ่งตามใจและกินเกี๊ยวไปชามหนึ่ง คนส่วนมากจะไม่ใส่ใจเรื่องการไม่พูดคุยบนโต๊ะอาหาร ทำให้ในร้านริมทางคนพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งใดก็ล้วนมีหมด ร้านข้างๆก็มีคนพูดว่า ได้ยินมาว่าแถวนี้มีหมอโทดาชราคนหนึ่งเก่งกาจยิ่งนักแค่กินยาที่เขาให้มาก็จะมีลูกชายได้ ร้ายกาจเพียงนี้เชียวหรือน้องสาวข้าคนหนึ่งแต่งงานมา2 ปีแล้วยังไม่มีลูกเลย รีบบอกมาเร็วว่าอยู่ที่ใด อยู่ที่ถนนเหลียนฮวาเผินนั่นแหละ เจ้ารีบให้น้องสาวเจ้าไปหาเร็ว ใช่หรือไม่เล่าข้าได้ยินมาว่าหลานสาวของท่านป้าข้าก็กินยาอันนั้นแหละ ผ่านไปไม่ถึงครึ่งเดือนก็มีลูกแล้วรวดเร็วยิ่งหากว่าอยากได้ลูกชายก็รีบไปหาจะดีกว่า ในฐานะที่เป็นหมอซ่งสือชูแทบจะกลืนเกี๊ยวไม่ลงแล้วเกือบจะคายออกมา หมอช่วยบำรุงร่างกายให้ง่ายต่อการตั้งครรภ์มากขึ้นได้ แต่ว่าการที่ทำให้ตั้งครรภ์ภายในครึ่งเดือนได้นี้เป็นยาวิเศษหรือ หากเป็นคนที่มีดัชนีทองคำก็อาจสามารถทำได้แต่หากเป็นหมอแล้วก็ขอโทษด้วย ถึงจะเป็นหมอที่เก่งขนาดไหนอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา2 เดือนถึงจะเห็นผล ไปเราลองไปดูกันยังจะกินอะไรอีก หญิงสาวคนหนึ่งที่อยากมีลูกรีบฉุดแม่สามีขึ้นมาแล้วเดินออกไป แม้แต่เกี๊ยวก็ไม่กินแล้ว หลังจากสองคนนั้นออกไปร้านก็เงียบลงสักพัก ทันใดนั้นก็มีสตรีคนหนึ่งค่อยๆพูดขึ้นว่า เรื่องที่เล่าต่อๆมานั้นเชื่อไม่ได้หรอก ข้ามีพี่สาวคนหนึ่ง กินยาที่นั่นแล้วมดลูกมีปัญหาทำให้มีลูกไม่ได้อีกเลย ไม่รู้เหตุใดถึงยังมีคนเชื่อมากมายเพียงนี้ ซ่งสือชูฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้ช่างคุ้นนัก นึกถึงหยวนซื่อที่เคยถือยาห่อหนึ่งแล้วเดินไปทางร้านเค้ก ที่ตั้งของร้านเค้กอยู่ติดถนนเหลียนฮวาเผินพอดี หยวนซื่อไร้กาจจริงๆที่เจอคนเฉกเช่นเซินเจินจูที่เหมือนจะถูกกลั่นแกล้งได้ง่าย แต่ความจริงแล้วเป็นคนใจดำคนหนึ่งคงจะลำบากน่าดู อย่าบอกนะว่านี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าปล่อยให้สุนัขบ้ากัดกันเอง ซ่งสือชูวางชามในมือลงแล้ววางเหรียญลงบนโต๊ะ จากนั้นก็เดินไปทางถนนเหลียนฮวาเผิน ถนนเหลียนฮวาเผินไม่มีโรงหมอซ่งสือชูยืนอยู่บนถนนที่ผู้คนเบาบาง สายตาของนางหยุดลงบนร่างของสตรีคนหนึ่งที่ทำตัวลับๆล่อๆในมือยังถือยาอยู่ห่อหนึ่ง ซ่งสือชูเดินเข้าไปในลานเห็นว่าข้างในมีสมุนไพรกองอยู่เต็มลาน ในนั้นมีหมอชราที่เคราและคิ้วขาวงอกนั่งอยู่หน้าโต๊ะกำลังตรวจคนไข้อย่างละเอียด ต่างก็ว่ากันว่าคนที่มีรูปลักษณ์สง่างามมักจะสร้างความรู้สึกประทับใจเมื่อพบเจอกันครั้งแรก เช่นหมอชราคนนี้ที่ตอนมองครั้งแรกก็ทำให้ซ่งสือชูรู้สึกไม่เลว แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็เป็นหมอเทวดาปลอม ซ่งสือชูมองชายชราคนนี้จับจ่ายยา ดอกคำฝอยหรือเออเจียวตังกุยอี้หมู่ชาวหวังปู้หลิวสิงหรือ นี่คือจริงจังใช่หรือไม่ของพวกนี้หากกินไปถึงจะตั้งครรภ์อยู่ก็คงจะแท้งได้เลย หมอเทวดาอะไรนักต้มตุ๋นชัดๆซ่งสือชูหันหลังจะออกจากตรงนี้ แต่พอหมอเทวดาปลอมคนนั้นเห็นซ่งสือชูที่ต่อแถวอยู่ข้างหลังกำลังจะไปก็รีบเรียกเอาไว้ เจ้าหยุดก่อนเหตุใดอยู่ดีๆก็จะไปแล้วเล่า ที่บ้านมีเรื่องด่วน ก็แย่แล้วนางจะไปที่ที่ว่าการอำเภอไปแจ้งทางการ หมอโง่งมเช่นนี้หากไม่จับเข้าคุกก็คงจะไปหลอกลวงผู้อื่นที่อื่นต่ออีก ถึงจะจับได้คาหนังคาเขาแล้วทุบตีจนหมอเทวดาปลอมนั่นจนฉี่ราดสักยก จะทำให้นางสะใจก็จริง แต่ว่าหลังจากนั้นล่ะนักต้มตุ๋นมือฉมังนี่จะแก้ตัวหรือเป็นไปไม่ได้หรอก นักต้มตุ๋นย่อมแก่ได้และตายได้แต่จะไม่หายไปคนเช่นนี้ควรจะส่งไปจำคุกจนตาย เช่นนั้นเจ้ามาเอายาก่อนเถอะคนข้างหน้าถอยไปด้านหลังหน่อยให้หญิงผู้นี้มาเอายาก่อน หมอเทวดาปลอมที่ดูสูงส่งคนนั้นเหมือนเป็นคนมีเมตตาและน่าเกรงขาม พูดจบหญิงสาวน้อยใหญ่ทั้งหลายที่ต่อแถวอยู่ก็ถอยหลังกันคนละก้าว ซ่งสือชูเลิกคิ้ว เดินไปข้างหน้า มา วางมือไว้ตรงนี้ หมอเทวดาพูดจบซ่งสือชูก็ให้ความร่วมมือด้วยการวางมือลงบนหมอนรอง หมอเทวดาปลอมเอาเชือกมาผูกกับมือของซ่งสือชู ชายหญิงมีความต่างกันข้ารักษาคนมาตั้งแต่เด็ก การจับชีพจรด้วยเชือกเช่นนี้เป็นความสามารถพิเศษของข้า พูดจบนิ้วของหมอเทวดาปลอมก็วางลงบนเชือกแล้วหลับตาลง สักพักก็ขมวดคิ้วอีกสักพักก็เงยหน้าขึ้น สับสนอยู่ครู่หนึ่งเอ่ยปากถามซ่งสือชู แม่นางเคยมีลูกหรือไม่ เคยแท้งหรือไม่แล้วเรื่องบนเตียงเป็นอย่างไร ซ่งสือชูจะทำอย่างไรได้ สองชาติรวมกันนางก็ไม่เคยมีอะไรกับผู้ใดเลยสักครั้ง เรื่องเช่นนี้ถึงจะไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวนางแต่ถ้าให้แต่งเรื่องสักหน่อยก็ไม่ได้ยากอะไร ยิ้มเขินที่หนึ่งแล้วเริ่มเล่านิยายโรแมนติกที่เคยอ่านเมื่อชาติที่แล้ว ทั้งเรื่องทำแท้งเอ่ยแล้วก็อะไร7 วัน 7 คืนเอ่ย3 วัน 3 คืนคืนละ7 ครั้งต่างๆนานา สีหน้าที่เรียบนิ่งของหมอเทวดาปลอมคนนั้นเริ่มรักษาไว้ไม่อยู่ เขาจ้องหน้าซ่งสือชูตาค้างแอบตกใจว่าใต้หล้านี้ยังมีคนที่แข็งแกร่งเพียงนี้อยู่ด้วยหรือ สายตาหยุดอยู่บนตัวซ่งสือชูตกใจว่ามีคนสามารถแบกรับอะไรเช่นนี้ไหวด้วยหรือ คิดคิดดูแล้วก็คงเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่ง พออึ้งไปครู่หนึ่งหมอเทวดาปลอมก็เก็บสีหน้า กลัวผู้อื่นจะรู้ว่าเขาไม่เคยพบเจอคนเช่นนี้มาก่อน เขากระแอมไอเล็กน้อยแล้วชักมือกลับแก้เชือกบนมือซ่งสือชูออก ข้าเข้าใจแล้วประเดี๋ยวจะจ่ายยาที่เหมาะกับเจ้าให้แต่ว่า เรื่องบนเตียงพวกเจ้าที่เกินไปต้องบรรเทาลงบ้าง ท่านพูดถูกข้าตรวจเท่าไรนะ ซ่งสือชูลุกขึ้นมาจะสละที่ให้คนข้างหลัง หมอเทวดาปลอมพูดขึ้นสบายๆว่า5 ตำลึง ซ่งสือชูรู้สึกเจ็บเข่าขึ้นมาทันทีเงินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไปปล้นเลยล่ะ ทั้งๆที่เป็นหมอโง่เขลาแต่ก็ยังกล้าเก็บเงินเยอะขนาดนี้ใจกล้าจริงๆนางถือยาห่อหนึ่งออกมาจากโรงหมอใจดำแล้วเดินไปทางที่ว่าการอำเภอทันที ตีกลองร้องทุกข์อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอจากนั้นก็ได้เจอนายอำเภอฉี พอเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังสีหน้าของใต้เท้าฉีก็เปลี่ยนไป ภายใต้การดูแลของเขาแต่กลับมีนักต้มตุ๋นเช่นนี้เหมือนไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา จึงให้สั่งให้พาหมอที่มีชื่อเสียงที่สุดของหอถงเหรินไปยังถนนเหลียนฮวาเผินทันที ถนนเหลียนฮวาเผิน หมอของหอทงเหรินหยิบยาที่หมอเทวดาปลอมขายให้ผู้อื่นมาตรวจสอบทั้งกลิ่นและรสชาติ สุดท้ายก็คายออกมาด้วยสีหน้าย่ำแย่เหยเก หลังจากกินยานี้แล้วไม่มีทางตั้งครรภ์ภายในครึ่งปีได้ หมอหอทงเหรินพูดจบบรรดาสตรที่กำลังต่อแถวอยู่ก็ตกใจจนหน้าซีดเผือด ยังดียังดีที่ยังไม่ถึงตาพวกนาง